สวัสดีค่ะ สวัสดีป .ห้า นะคะ วันนี้เรามาในเรื่องของการบวก จำนวนคละนะคะ อ่ะ ไปหน้าห้านะคะ อ่านว่า สอง เศษหนึ่งส่วนสามบวกด้วยหนึ่งเศษสามส่วนสี่นะคะ วิธีทำมีสองวิธีนะคะ ก็คือ แยกทำเอาจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มแล้วเอาเศษส่วนบวกเศษส่วนเนาะหรือวิธีที่สองคืออันนี้มันเป็นจำนวนคละอยู่ก็ทำให้กลายเป็นเศษเกิน แล้วเอามาบวกกันแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นจำนวนคละอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่า เขาบังคับให้เราว่าตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำและจำนวนคละเห็นไหมคะ ถ้าหนูทำวิธีที่สองมันจะได้เป็นเศษเกินออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้กลายเป็นจำนวนคละด้วยอ่ะเริ่มวิธีที่หนึ่งลองดูนะคะหนูสะดวกวิธีไหนหนูทำวิธีนั้นนะคะ ครูจะทำให้ดูทั้งสองวิธีวิธีที่หนึ่ง วิธีที่หนึ่งเนี่ยก็คือ แยกกันบวกอ่ะเขียนโจทย์นะคะ สอง เลขสองเนี่ยเราจะเขียนคร่อมบรรทัดแบบนี้นะคะสองเศษหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งเศษสามส่วนสี่ เห็นไหมคะว่ามันจะไม่ตรงกันอันนี้คือจำนวนเต็มอันนี้คือเศษนะคะ เท่ากับอืม ให้เอาจำนวนเต็มมาบวกกันค่ะก็คือสองเนี่ยมันจะต้องจับคู่บวกกับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสามจะจับคู่บวกกับเศษสามส่วนสี่นะคะ มัน ก็จะได้ว่า วงเล็บ เอาสองมาคู่กับหนึ่งค่ะสองเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะสองบวกหนึ่ง แล้วก็บวกกับวงเล็บเศษส่วนข้างหลังค่ะเศษส่วนก็คือหนึ่งส่วนสามบวกกับสามส่วนสี่ อ่าแยกกันบวกเห็นไหมคะอันนี้จำนวนเต็มอันนี้เศษส่วน เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มเราบวกได้อยู่แล้วก็คือสองบวกหนึ่งจะเท่ากับ สามถูกไหมคะ หลังจากนั้นข้างหลังค่ะข้างหลังมันจะเหมือนกับแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ที่ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเห็นไหมสามกับสี่เห็นไหมคะก็ เลขที่สูตรคูณแม่สามกับสูตรคูณที่สี่แม่สี่มีเหมือนกันก็คือเลขสิบสองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างคูณตัวตรงข้ามนะอย่าลืมวงเล็บก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่เรียบร้อยให้ใส่วงเล็บด้วยอ่าวงเล็บ หนึ่งส่วนสามเขียนส่วนยาวๆจำได้ไหมคูณบนคูณล่าง สามก็ต้องคูณด้วยสี่ส่วนสี่ใช่ไหมแล้วก็บวก ข้างหลังค่ะข้างหลังสามส่วนสี่เขียนส่วนยาวๆคูณบนคูณล่างอันนี้เป็นเลขสี่ก็ต้องคูณด้วยเลขสามส่วนสามคูณบนแล้วคูณล่างด้วยเห็นไหมคะ ต่อไปเท่ากับ สามไม่ได้ทำอะไรเขียนลงมาไว้เหมือนเดิมค่ะ สามบวกอ่ะในวงเล็บข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะคะข้างบนหนึ่งคูณสี่ได้สี่อ่ะข้างล่างสี่ สาม สิบสองอยู่แล้ว บวกข้างบนคูณข้างบนค่ะสามคูณสามได้เก้า ข้างล่างสี่ สาม สิบสอง อ่ะ เลขข้างล่างเหมือนกันแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นบวกกันได้ เลขสามเขียนลงมาเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ทำอะไร อ่ะวงเล็บไม่ต้องมีแล้ว อ่ะเอาข้างบนบวกกันค่ะสี่บวกเก้าค่ะสี่บวกเก้าได้สิบสาม ส่วนสิบสองอ่ะสิบสามส่วนสิบสองจะเห็นว่ามันเกินใช่ไหมคะเพราะว่า ตัวเศษจะเยอะกว่าตัวส่วนเนาะไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเกินไปเท่าไหร่มันเกินไปหนึ่งส่วนนะคะมันเกินมา นี่มันก็คือการเกินของมันก็คืออย่างเงี้ยสิบสองบวกสิบสองเออสิบสองส่วนสิบสอง ก็เกินมา แยกออกมาเป็นแบบนี้แยกเต็มเต็มออกมาได้ก่อนหนึ่งอันใช่ไหมคะแยกเต็มเต็มได้หนึ่งส่วนเพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งส่วนเนี้ยจะถูกไปอยู่ไปบวกไปรวมกับเลขสามข้างหน้าเพราะมันเต็มแล้วเศษส่วนมันเต็มแล้วเพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่หนึ่งส่วนสิบสองเอาไว้ตอบข้างหลังเท่านั้นมันก็จะได้ว่า เลขสามตัวนี้ใช่ไหมคะจะไม่ใช่เลขสามแล้วเพราะว่ามันจะได้บวกขึ้นมาอีกหนึ่งเพราะว่ามันเกิดจากการที่สิบสามส่วนสิบสองเนี่ยมันเต็มหนึ่งส่วนก็คือเต็มสิบสองส่วนสิบสองเนี่ยเต็มหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งกลายเป็นสี่ ส่วนข้างหลังเนี่ย จะไม่ใช่สิบสามและมันจะเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสิบสอง เวลาตอบอ่ะบรรทัดไม่พอตอบแบบนี้นะคะเวลาตอบให้เอาเลขสี่เนี่ย เขียนค่อมเส้นบรรทัดแบบนี้เราเครื่องหมายบวกออกไปค่ะก็กลายเป็นแบบนี้ สี่จะกลายเป็นจำนวนเต็มนะคะสี่เศษหนึ่งส่วนสิบสองข้อนี้ตอบเท่านี้ค่ะ อ่ะอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ ส่วนวิธีที่สองค่ะใครสะดวกวิธีไหนทำวิธีนั้นนะคะทำวิธีเดียวพอนะคะ วิธีที่สอง วิธีที่สองคือให้ทำเป็นเศษเกินแล้วค่อยแปลงเป็นจำนวนคละทีเดียวนะคะอ่ะเขียนโจทย์ สองอ่ะต้องเขียนข้อมบรรทัดเนาะครูลืม สองเศษหนึ่งส่วนสามบวกกับหนึ่งเศษสามส่วนสี่เท่ากับ วิธีการทำให้กลายเป็นจำนวนเอ่อจำเศษเกินก็คือเอาไปคูณก่อนใช่ไหมเอาส่วนคูณกับจำนวนเต็มเสร็จแล้วไปบวกกับเศษนะคะ ใช้สองเครื่องหมายคือคูณกับบวก อ่ะ เขียนส่วนเหมือนเดิมส่วนสามเขียนเหมือนเดิมเอาสามคูณสองค่ะสามคูณสองได้หก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด บวก เขียนสี่เหมือนเดิม สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่บวกอีกสามเป็นเจ็ด แล้วก็ทำเหมือนเดิมคือต้องเช็คส่วนก่อนอันนี้ส่วนสามส่วนสี่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นต้องคูณให้ส่วนเท่ากันก่อนใช่ไหม ก็ทำเหมือนที่เราเคยทำเลยค่ะวงเล็บ เจ็ดส่วนสามเขียนส่วนยาวๆคูณบนคูณล่างคูณด้วยตัวตรงข้ามมันค่ะสี่กับสี่ส่วนสี่วงเล็บปิด เครื่องหมายบวกวงเล็บ เจ็ดส่วนสี่เขียนส่วนยาวๆคูณบนคูณล่างคูณด้วยสามส่วนสามวงเล็บปิด เท่ากับอย่าไปเขียนตัวใหญ่นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เว้นบรรทัดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะ สับสนนะคะเพราะว่าถ้าตัวมันใหญ่มันก็จะดูแบบกินพื้นที่กันเนาะอ่ะต่อไปข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างค่ะข้างบนเจ็ดคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ข้างล่างสาม สี่ สิบสองบวก ข้างบนเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ข้างล่างสี่ สาม สิบสองเห็นไหมสิบสองกับสิบสองบวกกันได้แล้วค่ะเอาข้างบนบวกกันค่ะยี่สิบแปดบวกยี่สิบเอ็ดนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้า อ่าสองบวกสองได้สี่ ส่วนสิบสอง ทีนี้เราจะต้องทำให้กลายเป็นจำนวนคละนะคะเพราะตอนนี้มันเกินอยู่เกินไปเยอะเลยนะคะมันจะไม่เหมือนกับวิธีที่หนึ่งที่มันเกินไม่เยอะนะคะนี่มันเกินเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องหาร หารก่อน อ่ะวิธีทำจำนวนคละเขียนตัวส่วนเหมือนเดิมใช่ไหมคะสิบสองเขียนไว้เหมือนเดิมเอาสิบสองไปหารสี่สิบเก้าค่ะ สิบสองหารสี่สิบเก้าดูว่าได้จำนวนเต็มเท่าไหร่นะคะก็คือถ้าทำวิธีเดียวกันก็คือเป็นอย่างนี้ค่ะสิบสองส่วนสิบสอง แล้วก็สิบสองบวกสิบสองเอาบวกไปเรื่อยๆให้ข้างบนเนี่ยมันใกล้สี่สิบเก้ามากที่สุดแล้วเราจะรู้ว่ามันไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้เท่าไหร่สิบสอง สอง สิบสอง สาม สามสิบหกแล้วเนาะ อ่า สิบสอง สี่ สี่สิบแปดใช่ไหมคะเนี่ยเอาข้างบนบวกกันนะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปดใช่ไหม สี่สิบแปดแล้วของเราสี่สิบเก้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจะขาดไปอีกหนึ่งค่ะ อ่าข้างบนนี้จะบวกกันได้สี่สิบเก้าพอดีเป๊ะข้างล่างจะกลายเป็น สี่สิบเก้าข้างล่างจะกลายเป็นสิบสองเหมือนเดิมเพราะข้างล่างไม่เอามาบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันเต็มค่ะมันจะเต็มอันนี้หนึ่งอ่ะเต็ม เต็มอีกหนึ่ง เต็มอีกหนึ่ง เต็มอีกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เต็มสี่นะคะสี่จะโดนมาเขียนข้างล่างข้างหน้าแบบนี้แล้วก็อันนี้เหลือเศษหนึ่งก็จะเขียนข้างบนแบบนี้ อืมเห็นไหมคะว่าได้คำตอบเหมือนกันแต่วิธีการทำต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นหนู สะดวกวิธีไหนให้ทำวิธีนั้นทำวิธีเดียวพอนะคะไม่ต้องทำสองวิทั้งสองวิธีนะ อยากทำวิธีไหนทำได้เลยนะคะเพราะว่าคำตอบมันจะเท่ากันค่ะเพียงแต่ข้อเสียของแต่ละวิธีก็คือข้อนี้จะเขียนเยอะ แต่ในการทำจำนวนคละจะง่ายกว่าเพราะว่าเราโดนแยกออกมาก่อนแล้ว ข้อเสียของวิธีนี้ก็คือคำตอบที่ได้ตัวเลขจะเยอะมากเพราะมันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยคำตอบที่ได้เห็นไหมคะอันนี้เราได้ตั้งสี่สิบเก้าส่วนสิบสองเห็นไหมอันนี้เราได้สิบสามส่วนสิบสองเราแยกจำนวนเต็มนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเพราะว่ามันโดนแยกมาก่อนแล้วสามเห็นไหมคะแต่อันนี้ไม่โดนแยกมาก่อนเลยเลขมันจะเยอะเพราะงั้นเราจะต้องมาเสียเวลาในการหาจำนวนเต็มเท่านั้นเองอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปทำข้อที่ ข้อที่สองก็ได้อ่ะไป อ่ะวิธีที่หนึ่งเนาะ เขียนโจทย์สามเศษสี่ส่วนห้าบวกสองอ่ะต้องเขียนข้อบรรทัด สองเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับวิธีที่หนึ่งคือให้เอาเลขข้างหน้าใช่ไหมคะมาบวกกันเอาเศษส่วนไปบวกกันแยกกันทำใส่วงเล็บ สามบวกสอง สามบวกสอง แล้วก็บวก วงเล็บข้างหลังเศษส่วนค่ะสี่ส่วนห้า บวกกับหนึ่งส่วนสอง อ่ะเท่ากับสามบวกสองได้ห้า บวกข้างหลังค่ะข้างหลังเลขไม่เท่ากันเห็นไหมคะอันนี้ได้ห้าอันนี้เป็นส่วนห้าอันนี้ส่วนสองไม่มีส่วนเท่ากัน เราต้องนึกถึงสูตรคูณแม่ห้ากับสูตรคูณแม่สองว่ามีผลลัพธ์ไหนที่มีเหมือนกัน ก็คือเลขสิบใช่ไหมห้า สอง สิบกับสอง ห้า สิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอ่ะเริ่มเลย สี่ส่วนห้าเขียนส่วนยาวๆคูณบนคูณล่าง สี่ส่วนห้าก็ต้องคูณด้วยสองส่วนสองเครื่องหมายบวก หนึ่งส่วนสองเขียนส่วนยาวๆคูณบนคูณล่าง อันนี้ส่วนสองก็ต้องคูณด้วยห้าส่วนห้า เท่ากับ อ่ะเลขห้าหลังจากนี้เขียนลงมาอย่างเดียวเลยนะคะ ห้าบวกเนี่ยอ่ะต่อไป ข้างบนคูณกันค่ะสองเอ้ยสี่คูณสองได้แปด ห้า สอง สิบ บวกหนึ่งคูณห้าได้ห้า ข้างล่างสอง ห้า สิบ ต่อไปห้าบวก แปดบวกห้าได้สิบสามส่วนสิบ โอเค สิบสามส่วนสิบเกิดจากการบวกด้วยสิบส่วนสิบแล้วก็เหลืออีกสามส่วนสิบถูกไหมคะมันถึงจะได้สิบสามส่วนสิบแบบนี้ใช่ไหมสิบส่วนสิบแบบนี้เรียกว่าเต็มหนึ่งส่วนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหนึ่งส่วนนี้ไปรวมกับเลขห้าถูกไหมเพราะฉะนั้นเลขข้างหลังเราจะเหลือแค่สามส่วนสิบเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าอ่านี่ไม่ใช่ห้าแล้วนะต้องเป็น หกนะคะ แล้วก็ข้างหลัง อ่ะเดี๋ยวครูเขียนนี้เป็นหกนะข้างหลังจะไม่ใช่สิบสามแล้วจะเหลือแค่สามส่วนสิบนะคะ อ่ะงั้นเขียนใหม่เขียนดีๆจะตอบแล้ว หกข้อบรรทัดลงมา อันนี้ก็จะเหลือแค่สามส่วนสิบอ่านี่คือวิธีที่หนึ่งค่ะ ใครอยากใครสะดวกใครชอบวิธีนี้ทำวิธีนี้นะคะหรือว่าใครคิดว่าไม่ไม่ชอบวิธีนี้ก็ทำวิธีที่สองนะคะ อ่ะวิธีที่สองค่ะ หนูทำวิธีเดียวพอนะคะวิธีไหนก็ได้ได้คำตอบเท่ากันค่ะ วิธีที่สองทำให้กลายเป็นเศษเกินนะคะเขียนโจทย์ก่อน สามเศษสี่ส่วนห้าบวกด้วยสองเศษหนึ่งส่วนสอง เท่ากับวิธีการทำเป็นเศษเกินทำมีอยู่สองเครื่องหมายคือเอาไปคูณก่อนเสร็จแล้วเอามาบวก คูณก่อนแล้วบวกนะคะ เขียนส่วนเท่าเดิมส่วนห้าเหมือนเดิมค่ะห้าคูณสาม ห้า สาม สิบห้า สิบห้าบวกอีกสี่เป็นสิบเก้า บวก เขียนส่วนเหมือนเดิม สองคูณสองค่ะสอง สอง สี่ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า หลังจากนั้นเริ่มทำวิธีการเดียวกันค่ะส่วนทำส่วนให้เท่ากันนะคะ วงเล็บ สิบเก้าส่วนยาวๆค่ะส่วนห้าคูณบนคูณล่างคูณด้วยสอง สองทั้งข้างบนข้างล่างบวกกับ ห้าส่วนยาวๆสองคูณคูณห้าส่วนห้า เท่ากับข้างบนคูณข้างบนค่ะสิบเก้าคูณสองนะคะ สิบเก้าคูณสองได้สามสิบแปดข้างล่างห้า สอง สิบ เห็นไหมคะเลขมันจะเยอะเท่านั้นเองถ้ามันใช้วิธีนี้นะคะบวกกับ ข้างบนค่ะห้า ห้า ยี่สิบห้า ข้างล่างได้สิบ เท่ากับ สามสิบแปดบวกยี่สิบห้าค่ะ ได้หกสิบสาม ข้างล่างไม่ต้องบวกนะคะข้างล่างได้สิบเหมือนเดิม ทีนี้เราก็ต้องมานั่งแยกค่ะว่า หกสิบสามส่วนสิบเนี่ยมันเอาเต็มสิบอะได้กี่ครั้งนะคะมันก็ต้องเป็น กี่ครั้งล่ะสิบส่วนสิบนี่ครั้งที่หนึ่งบวกสิบส่วนสิบได้ครั้งที่สองอันนี้ได้ยี่สิบอยู่เลยใช่ไหมสิบ ยี่สิบใช่ไหมคะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบใช่ไหมแต่ของเราหกสิบสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายนี้จะขาดไปอีกแค่ สามเท่านั้นสามส่วนสิบเห็นไหมคะ บวกกันจะต้องได้เท่าเดิมนะคะจะต้องได้หกสิบสามส่วนสิบเหมือนเดิมก็ต้องเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้วหกสิบบวกอีกสามเป็นหกสิบสามเห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เต็มหนึ่งส่วนเต็มอีกหนึ่งเต็ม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 หนึ่ง เต็มกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเต็มหกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลขหกจะมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เยื้องๆนะคะ จะคร่อมบรรทัดนะและข้างหลังค่ะมันก็จะเหลือแค่สาม ส่วนสิบแบบนี้เลยเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นสะดวกวิธีไหนทำวิธีนั้นนะคะทำวิธีไหนก็ได้มันจะได้คำตอบเท่ากันค่ะ บางข้อมันจะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาคูณด้วยตัวตรงข้ามนะคะเราแค่ต้องหาว่าผลคูณของสูตรคูณน่ะ ตัวไหนที่จะได้เลขใกล้กันอ่ะอย่างเช่นข้อที่นี้ อันนี้ส่วนสี่อันนี้ส่วนสิบเห็นไหมคะเราไม่จำเป็นต้องเอาสิบคูณกับสี่หรือสี่คูณกับสิบนะคะเราให้นึกถึงสูตรคูณแม่สี่กับสูตรคูณแม่สิบมีเลขไหนที่มันมีผลคูณเท่ากัน มันจะมีเลขยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบและอันนี้สิบคูณสองจะได้ยี่สิบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูเลือกทำวิธีที่หนึ่ง หนึ่งเศษสามส่วนสี่บวกสามเศษสามส่วนสิบ ถ้าเลือกทำวิธีที่หนึ่งมันจะมาแบบนี้ใช่ไหมคะ บวกกันเอา หนึ่งบวกกับสามใช่ไหมแล้วก็บวกด้วย สามส่วนสี่บวกสามส่วนสิบแบบนี้ พอมาถึงขั้นตอนที่จะต้องคูณเข้าอ่ะ มันจะใช้เลขนี้แทนนะคะ สี่เราเราจะคูณไปหาเลขยี่สิบเพราะว่าแม่สี่ก็มีผลคูณยี่สิบแม่สิบก็มีผลคูณยี่สิบนะคะมันจะง่ายต่อการที่ไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ สี่คูณอะไรให้ไปถึงยี่สิบก็สี่ ห้า ยี่สิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นสามส่วนสี่เขียนส่วนยาวๆคูณห้าพอนะคะ บวกข้างหลังค่ะสามส่วนสิบเขียนส่วนยาวๆคูณสิบก็ต้องคูณให้ไปถึงยี่สิบ สิบก็ต้องคูณสองได้ยี่สิบใช่ไหมคะ แบบนี้เลย นะ อ่าหรือใครทำวิธีที่สองนะคะมันก็จะได้ว่าเขียนโจทย์ก่อนหนึ่งเศษสามส่วนสี่ บวก สามเศษสามส่วนสิบ ก็ต้องคูณแล้วบวกคูณแล้วบวกนะคะเขียนส่วนเหมือนเดิมส่วนสี่ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่บวกอีกสามเป็นเจ็ด บวกเขียนสิบเหมือนเดิมค่ะ สิบคูณสามได้สามสิบนะคะสามสิบบวกอีกสามเป็นสามสิบสามเห็นไหมอันนี้ก็จะกลายเป็นส่วนสี่อันนี้จะกลายเป็นส่วนสิบใช้เลขคูณเดียวกันนะคะตัวนี้คูณด้วยห้าส่วนห้าตัวนี้คูณด้วยสองส่วนสองนะ จะกลายเป็น เจ็ดส่วนสี่ คูณด้วยห้าส่วนห้า ข้างหลังสามสิบสามส่วนสิบ คูณด้วยสองส่วนสองมันจะไปเจอกันที่ยี่สิบนะคะหลังจากนั้นอันที่เหลือทำเองนะ ทำทั้งหมดสองหน้านะคะสองหน้านะคะเดี๋ยวครูจะบอกให้ว่าแต่ละข้อเนี่ยทำไปถึงตรงไหนเนาะ แบบว่าเอาเลขเอาเลขอะไรคูณเข้าไปแค่นั้นเอง อือหืออ่าข้อที่สี่ เจ็ดกับเก้านี่ใช้ตัวตรงข้ามได้เลยนะคะเจ็ดคูณด้วยเก้าส่วนเก้า เก้าคูณด้วยเจ็ดส่วนเจ็ดแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนข้อที่ห้า สิบสองกับแปด สิบสองกับแปดเดี๋ยวต้องดูสุดคูณแม่แปดกับแม่สิบสองสิ อ่ะ สิบสองนี่แปดอยู่นี่เห็นไหมคะ แปดกับสิบสองเอานิ้วไล่เลยแปด อ่าอันนี้มีเลขสิบสองทางนี้ไม่มีอันนี้มีเลขยี่สิบสี่อันนี้มีไหมอ้าวนี่มียี่สิบสี่เห็นไหมคะ สิบสองก็คูณด้วยสองถ้าแปดก็คูณด้วยสามมันจะไปเจอกันที่ยี่สิบสี่นะคะ มามันจะไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเลยอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ คูณ พอแยกกันเสร็จแล้วนะพอแยกกันเสร็จแล้วสิบสองจะคูณด้วย อะไรนะคูณด้วยสองนะคะคูณด้วยสองส่วนสองส่วนแปดจะคูณด้วยสามส่วนสามนะ จะไปเจอกันที่ยี่สิบสี่นะคะส่วน ข้อสุดท้าย สิบ กับ เจ็ด เนาะ อันนี้เป็นส่วน สิบ อันนี้ส่วน เจ็ด ก็คูณด้วยตัวตรงข้ามค่ะ สิบ คูณด้วย เจ็ด เจ็ด คูณด้วย สิบ ส่วน สิบ อย่างนี้เลย อ่ะ ลองทำดูนะคะ ทำแค่หนึ่งวิธีนะ หนูอยากทำวิธีไหน วิธีที่หนึ่งก็ได้ วิธีที่สองก็ได้ ลองทำมาดูนะคะ ใครไม่เข้าใจก็ทักมาถามครูได้ค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ